สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ
38 กับ 82
ในวันที่ 15 นะครับ
38เข้าเต็มๆเลย
15 มิถุนายน 2565 นะครับ
สายหุ้น
วันนี้ก็มาตามต่อตัวเลขโชคลาภกับพระอาจารย์ภูเขาควายต่อเนาะครับเนาะ เมื่อวานก็ น่าจะโชคดีเนาะครับเนาะเพราะว่าเขาโตเจาะหลายโตอยู่สำหรับฮานอยนะครับ
ฮานอย
วันนี้เรามาตามต่อกันลาวพัฒนาเด้อครับเด้อวันนี้
แม่นครับ
วันนี้จะมีฮานอยลาวพัฒนาและหุ้นเด้อครับเด้อพระอาจารย์เพิ่นจะฟันธงให้เลขตัวใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ตอนนี้แอดมินก็อยู่กับช่างโยเด้อครับเด้อมื้อนี้เลยอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
ครับผม แม่นครับอยู่บ้าน
ครับ ครับช่างโยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม FC ของพี่บุญธรรมแล้วก็ของเจ๊ตังแล้วก็ของทางช่างโยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ขอโทษหลายๆครับมื้อนี้เพิ่นมาแต่เช้าแล้วล่ะ <laughs> แต่ผมมาตื่นสาย
ทำงานหนักเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับสูบน้ำนั่นได้ล่านิดๆนะครับผม
ครับ
นอนเล่นน้ำตัวเล็กก็เลย ยาวเลย
FC คิดว่าจะถูกไลฟ์ดอกเมื่อวานมันเขาตัวเจาะเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่นครับเมื่อวานนี่เข้าตัวจอหลายนะครับ ทั้งหุ้น
76เนาะครับเนาะ
นะครับ หุ้นแล้วก็ของฮานอยนะครับ เน้นๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของดาวสายรูดก็เข้านะครับทั้งรูดทั้งเจาะนะครับ
ครับ
แล้วก็สามตัวแตกนะครับ เมื่อวานนี้หลายหุ้นอยู่นะครับ แล้วก็เอา คนที่สมหวังก็
ครับ
ดีใจนำนะครับ แต่บางท่านผิดหวัง
แสดงความดีใจนำเด้อครับเด้อ
เอาไหมครับ
ผู้ได้โชคดีครับ
สักมื้อต้องเป็นวันของเรานะครับผม
ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นกับรุ่นหวยรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับ
รัฐบาลไทยครับจำยังห่างเดิมนะครับตัวเดิมนะครับ
ครับ
เอา
บน
สำหรับ
168 นะครับ
แม่นครับ
บน 168 นะครับล่าง
168แล้วก็ล่าง
50 และ 00 นะครับ
แม่นครับผม
วิ่งบน 6 วิ่งล่าง 0ด้วยครับเด้อนี่เป็นรัฐบาลไทยมืออื่นนะครับเด้อรอลุ้นกันนำกันเนาะครับเนาะ
ครับผม แม่นครับ รอลุ้นนะครับ แต่ในส่วน เอาเมื่อนี้เนาะ พอหาทุนไปตีไทยเฮามือนนะครับ
ครับ ครับ
แต่สายหุ้นเข้าจอผมเบิ่งมึงยานี่ยังบ่เข้า38 นะครับ
ครับ
ในสายจอหุ้นเข้าหลายตัวนะครับ8เดินดีขนาดเลยมื้อนี้ คือเมื่อวานนี่7เดินดีขนาดเลยครับ บอกเลย76กับ79เดินเป็นเดินเลยครับเมื่อวานนี้
ครับ
เล่ารวมนะครับ จะเป็น
แก้เคล็ดซะมื้อนี้เอาห้าน้อยซะก่อนซะ <laughs>
เอาน้อยบ่ เอาน้อยก่อนบ่ครับ
เอาน้อยหุ้นและสามรัฐเนาะครับเนาะ
เอาดาวเอาลาวปิดท้ายเนาะครับเพราะลาวมันสิอยู่
เพราะว่าครับ ครับช่างโยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม FC ของพี่บุญธรรมแล้วก็ของเจ๊ตังแล้วก็ของทางช่างโยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ขอโทษหลายๆครับมื้อนี้เพิ่นมาแต่เช้าแล้วล่ะ <laughs> แต่ผมมาตื่นสาย
ทำงานหนักเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับสูบน้ำนั่นได้ล่านิดๆนะครับผม
ครับ
นอนเล่นน้ำตัวเล็กก็เลย ยาวเลย
FC คิดว่าจะถูกไลฟ์ดอกเมื่อวานมันเขาตัวเจาะเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่นครับเมื่อวานนี่เข้าตัวจอหลายนะครับ ทั้งหุ้น
76เนาะครับเนาะ
นะครับ หุ้นแล้วก็ของฮานอยนะครับ เน้นๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของดาวสายรูดก็เข้านะครับทั้งรูดทั้งเจาะนะครับ
ครับ
แล้วก็3ตัวแตกนะครับ เมื่อวานนี้หลายหุ้นอยู่นะครับ แล้วก็เอา คนที่สมหวังก็
ครับ
ดีใจนำนะครับ แต่บางท่านผิดหวัง
แสดงความดีใจนำเด้อครับเด้อ
เอาไหมครับ
ผู้ได้โชคดีครับ
สักมื้อต้องเป็นวันของเรานะครับผม
ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นกับรุ่นหวยรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับ
รัฐบาลไทยครับจำยังห่างเดิมนะครับตัวเดิมนะครับ
ครับ
เอา
บน 168นะครับ
สำหรับ แม่นครับ
บน168นะครับล่าง
168แล้วก็ล่าง
50และ00นะครับ
แม่นครับผม
วิ่งบน6วิ่งล่าง0เด้อครับเด้อนี่เป็นรัฐบาลไทยมืออื่นเด้อครับเด้อรอลุ้นกันนำกันเนาะครับเนาะ
ครับผม แม่นครับรอลุ้นนะครับ แต่ในส่วน เอาเมื่อนี้เนาะ พอหาทุนไปตีไทยเฮามือนะครับ
ครับ ครับ
แต่สายหุ้นเข้าจอผมเบิ่งมึงยานี่ยังบุเข้า38 นะครับ
ครับ
ในสายจอหุ้นเข้าหลายตัวนะครับ8เดินดีขนาดเลยมื้อนี้ คือเมื่อวานนี่7เดินดีขนาดเลยครับ บอกเลย76กับ79เดินเป็นเดินเลยครับเมื่อวานนี้
ครับ
เรารวมนะครับ จะเป็น
แก้เคล็ดซะมื้อนี้เอาห้าน้อยซะก่อนซะ <laughs>
เอาน้อยบ่ เอาน้อยก่อนบ่ครับ
เอาน้อยหุ้นและสามรัฐเนาะครับเนาะ
เอาดาวเอาลาวปิดท้ายเนาะครับเพราะลาวมันสิอยู่2 ทุ่มครึ่ง
เพราะว่าครับ เล่ามันรุดมาผมจำได้มัน2งวดแล้วครับ <laughs> เอาแก้เคล็ดแก้เคล็ด
ลาวบ่
ครับ
ไม่ลาวงวดบางอย่างนี่เข้าได้ครับ
เขาไอ้ตัวนั้นอยู่ครับ
50ครับ
ครับอ๋อมันเขา50นี่ครับเนาะ
5005 มันบ่หลุดเด้ครับงวดบางอย่างนี่
ครับครับแมนผมจำผิด
ไปบ่ได้ก็หวยแอปนะ
<laughs>
เข้าครับเข้าล่างนะครับ บางท่าน ซื้อแต่บนเพิ่นบ่ซื้อล่างครับ
ครับ เอาไปเบิ่งแนวทางกับพระอาจารย์นำกันเด้อครับเด้อมันนี้เป็นวันที่
งวดลาว เอาฮานอยก่อนเนาะครับ
15มิถุนายน2565นะครับ
ครับ
หุ้นและฮานอยสามรัฐอัดให้ถึงดาว
ครับ เอาฮานอยก่อนนะครับ
ครับ
ฮานอยรวมนะครับ น้อยทุกอย่างครับน้อยทีวีหรือ น้อยสตาร์นะครับใช้ได้หมดครับก็คือจะเป็น868
ครับ 868นาะครับเนาะ
ครับผม898ไหนคือ8ได้ละ
8เดินดีบ่เนี่ย
ครับเดินแล้วครับเดินได้เศร้าแล้วครับในสายหุ้นนะครับ
898นะครับเนาะ
ครับผมราคา38
38ด้วยครับเดินแนวทาง2ตัวนะครับ
ครับผม วิ่งรูทนะครับจะเป็น3กับ6
วิ่ง3กับ6ด้วยครับเด้อ
ครับผมวิ่งรูท3กับ6นะครับวิ่งครับ1ตัวนะครับถ้ารูทจะเป็น2ตัว
ครับ
นะครับ บางท่านจะสับสนเนาะ แยกให้ได้นะครับเวลาเขาลงเขียนก็คือวิ่งกับรูทนะครับ
ครับ ให้รูดตัวได้เนาะครับเนาะมื้อนี้
นะ
รูดตัวได้ครับมื้อนี้
รูทกับไอตัวเน้นบ่ครับ
ครับ
เพิ่นเน้นทั้ง3และกับ6ครับ ไม่ได้เน้น8เลย
ครับ
แต่มันก็หลายดีเนาะ3 กับ 6
6006 6116 6226ถึง6996เนาะครับเนาะ
แม่นครับ 60ถึง 69 นะครับ
สำหรับสายรูดเด้อครับ ครับ 60ถึง69นะครับ
แล้วก็30ถึง 39นะครับสลับฮานอยรวม
ครับ ครับ
อัดให้ถึงดาวครับพวกนี้ลากยาวเลยครับแล้วก็หุ้นรวมนะครับจะเป็นชุดเดียวนะครับ
ครับ
ลากนะครับลากเมื่อวานนี่แตกสูงครับเพราะว่าพี่ผมเนี่ยส่งลงมาอยู่ในสายลาก
เขาตัวเจาะหลายเนาะครับเนาะเมื่อวานเนาะครับเนาะ
เข้าตัวเจาะแล้วก็เข้าตัวลากนะครับลากแตก 3ตัวนะครับ
6 7 7 6 ครับ
หลายหุ้นนะครับ ลากก็จะเป็น860แล้วก็869ส่วนของลากนะครับ
ครับ
สองตัวก็38
ครับสองตัวเน้นๆ38ด้วยครับเด้อ
38แล้วก็36 39นะ
เลขวิ่งนะครับ3กับ6นะครับพระอาจารย์มันให้น้ำหนักพอกันเด้อครับเด้อ
แมน
ผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่3กับ6ได้เลยมันนี้เพิ่นบ่ได้ฟันธงให้ตัวเน้นตัวเดียวนะครับเนาะเพิ่น
ครับผม แมน
เน้นให้2ตัวเลยมื้อนี้ คือจะมานำกันบ่จัก3กับ6
ครับผม บ่แน่เลยครับ
<laughs>
มาเรื่อยเลย
ครับ
อันนี้คือทั้งฮานอย
ครับ
หุ้นรวมนะหุ้นไทยครับเมื่อวานนี่ก็เข้าดีครับเข้าตัวเจาะนะครับตรงๆเลยครับ
ครับ
ไทยเศร้าแล้วก็ไทยแรง แล้วก็สามรัฐแล้วก็ดาว
ครับ
นะครับ อันนี้คือรวมทั้งหมดแล้วนะครับผม ไว้2ชุดนะครับเป็นชุดเดียวกันนะครับ เป็นฮานอยหุ้นแล้วก็สามรัฐอัดให้ถึงดาว นะครับ ส่วนของลาว
เอาลาวนะครับเนาะวันนี้มีลาวพัฒนาเด้อครับเด้อมันนี้เป็นวันพุธเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมลาวพัฒนานะครับลาวสามัคคี
พระอาจารย์ให้เน้นๆให้เด้อลาวพัฒนามันเขาตรงๆ
ลาวเฮ็ดดีแม่นที่เล่นกันหลายคือลาวพัฒนานะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ก็3868
3868เนาะครับเนาะ
ครับผม
แนวทาง4ตัวเด้อครับเด้อ
38 68
3868นะครับ
868นะครับ
868เนาะครับเนาะ
ครับผมแล้วก็988จะเป็น2หางนะครับ
ครับ988
ครับผม สายล่างจะเป็น38ครับผม
เน้นตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ38
ครับผม 38
ครับ ส่วนมากพระอาจารย์เพิ่นให้หางเดียวเนาะครับเนาะ
ครับผมหางเดียว
จับวินวินเอาเด้อครับเด้อ
จับวินเดานะครับ
ครับ
อาจจะเป็น386หรือ 388นะครับ
ครับ
หรือจะเป็น3988นะครับถ้าเพิ่นให้เพราะว่าเพิ่นให้988เพราะว่า หวย3ตัวเพิ่นจะให้2ชุดนะครับ
ครับ
จับวินนะครับวินกันเอา อาจจะบนเป็นล่างล่างเป็นบนนะครับ
ครับ
อาจจะเป็น883
โอ้เลข8ทำไมหลายแท้
6ครับผม 8ลายนะครับ
ผู้ใดมักเด็กเบิ่นเด็กตองเด้อครับเด้อ
แมนครับจับแบบที่ห้องจับหันมา
<laughs>
ที่จับได้มีตอง8 668 889 นะครับ
ครับ <laughs>
แล้วก็388นะในสายลาวนะครับที่เบิ่งในตัวที่จับ4ตัวนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็3668นะถ้าผมเล่นนะถ้าเล่นหวยชุดนะครับชุด 4 ตัว
แต่พระอาจารย์มันให้มาลาวรวมนะครับลาวรวม
ลาวรวม
รวมทั้งลาวพัฒนาเด้อครับเดินเน้นๆลาวพัฒนามาเลยครับ
ครับผม ลาวพัฒนาลาวสามัคคีลาว HD ลาวทีวีนะครับ
3868เด้อครับเด้อ868 988นะครับแอดมินสิขีดไว้กับเป็น บางทีมันจะ เป็นอาจจะเป็นเบิ่น8 <laughs> กับโบแน่เนาะครับเนาะ
แปดหลายเนาะครับแม่นแม่นแม่น บ่แน่แน่น่ะ
<laughs> ครับ ให้จับวินวินเอาเด้อครับเด้อ
จับวินวินครับผมนี่อ่ะในสายหุ้นก็ไหลไปหลายนะครับแต่8เดินดีครับเดินดีมากวิ่งรูทนะครับคือ3กับ6เด้อ
ครับ วิ่งรูด3กับ6เนาะครับเนาะ
ครับผม วิ่งรูท3 6จีนเศร้า VIP เนี่ย
ครับ
38 82 938โอ้มันมา ครับผม
เต็มโอ้ถาปีนเนาะครับเนาะ
938บอปิ้นนะครับผมให้ซองหางนะครับตรงๆนะครับเบิ่งดีๆเด้อที่ให้หาซองที่จับวินนะครับแต่ละท่านแล้วก็38คือตัวเจาะนะครับ
<laughs> ครับ ครับ เป็นตัวเจาะเนาะครับเนาะ
บางด้านเล่นแค่ตัวเจาะคือ38 83บนล่าง เพิ่นได้แล้ว ผมก็หอกระเบื้องเลยหอย ในสายหุ้นนะครับจีนเช้า VIP นะครับ
ครับ
ส่วนของสายลาวกับ นะ ที่บ่เดินดีได้ของมื้อนี้ได้ครับ
ครับ โอ้เขาได้เฮกันแล้วแต่ <laughs> ครับ
นะครับนี่กันแล้วแต่เช้าว่าลงในกลุ่มแต่เช้าแล้วนะครับผม
นี่เด้อครับเดี๋ยวเป็นแนวทางของพระอาจารย์ภูเขาควายนะครับในวันที่
สายกลุ่ม แนวทางนะครับ
15 มิถุนายน 2565 นะครับ หุ้นฮานอย 3 รัฐมื้อนี้เอาขึ้นก่อนแก้เคล็ด <laughs> ครับ
เพิ่นว่าขอเอาฮานอยขึ้นก่อน
เพื่อให้แนวทางนะครับ 3 ตัว 868 898 นะครับ 2 ตัว 38 นะครับ วิ่งนะครับ 3 กับ 6เด้อครับเด้อ
แม่
เด็กพระอาจารย์เพิ่นเด็กวิ่งเพิ่นก็แม่นอยู่เด้อครับเด้อ
3กับ6
ผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดี มาจับใส่ได้เลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
สำหรับลาวรวมนะครับ เป็นลาวรวมเด้อครับเด้อรวมทั้งลาวพัฒนา โอ้ยล่อรุ่นลาวพัฒนาได้มาแรงนี่ <laughs> ครับ
ครับ ฮานอยผมมักฮานอยเฉพาะกิจ
ครับ
ฮานอย อันนั้นนะแม่ ที่มันออกดีๆนะแม่
เดินดีๆเนาะครับเนาะเด็กของพระอาจารย์มันจะเขาดีๆเฉพาะกิจ
แม่นครับ
VIP ใช่ไหม
แม่นครับ
สำหรับลาวรวมนะครับ3868เด้อครับเด้อ3ตัว868 และ 988 นะครับ โอ้เลข8หลายแท้มันนี่
ครับผมนี่สิบต่อผมให้ครับผม
สองตัวพระอาจารย์เน้นให้ตัวเดิม 38 นะครับ วิ่ง ตัวเดิม 3 กับ 6 นะครับ
ครับผม
พระอาจารย์เพิ่นส่วนมากเพิ่นจะให้หางเดียวเด้อครับ เด้อจับวินวินเอาเด้อครับเด้อ
แม่นครับ <coughs> อันนี้ น้อย <coughs> บางครั้งมันจะซับไปนะครับ
ครับ
คือเรากับ ฮานอยจะบ่คือกัน
ครับ
แต่มื้อนี้หางเดียวครับตลอดสาย
ครับ
เจ้าหวย <coughs> สามตัวจะเป็นสองชุดนะครับ คือมื้อวานเนี่ยมื้อวานกับสองชุดแต่ของเพิ่นกับเขาดีๆเลยครับ376กับ379เป็น5เนาะ
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์ภูเขาควายเด้อครับเด้อในงวดวันที่ 15 มิถุนายน 2565 นะครับเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาให้กับช่างโยเนาะครับเนาะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ ตัวเลขของพระอาจารย์ภูเขาควายนะครับก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง100%เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ